สวัสดีครับผม ก็อันนี้ให้ดูรูปภาพก่อนนะฮะว่าเรา แลบอะไรกันอยู่นะครับ นี่คือตัว Face Scan Terminal นะครับ ผมก็ต่อ มี Exit Switch นะครับ มีแม่เหล็ก 600 ปอนด์ มีไฟสถานะนะครับ ถ้าไฟแดงนี่คือแม่เหล็กดูดนะครับ ถ้าเกิดไฟดับคือแม่เหล็กไม่ดูดนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟสถานะ Alarm Output ซึ่งเราจะมาทำการขยี้กันวันนี้นะครับ ว่า เราจะใช้งาน Alarm Output ยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นจอ 2 ตัวที่จะเอามา สร้างเงื่อนไขในการทดสอบระบบนะครับผม แล้วก็มีบัตร นี่ครับบัตรบางบัตร MIFARE นะครับ มาทดสอบการใช้งานนะครับ จริงๆวันนี้ผมต้องการจะ ประยุกต์ใช้งานตัว Alarm Output นะครับ นี่ครับผมก็คือเพียงแค่นี่ครับขา Common กับขา NO เนี่ยครับผม ตอนนี้ผมใช้ขา NO เนี่ยนะครับ มาต่อกับหลอดไฟนะครับ ฉะนั้นณเวลานี้ซึ่งไม่มีเราไม่ได้สั่งงานสถานะ Alarm Output ใดๆก็ตามแต่นะครับ วงจรมันจะเปิดอยู่ วงจรเปิดปุ๊บก็จะไม่มีไฟวิ่งผ่านหลอดไฟ หลอดไฟก็ดับนะครับ ตอนนี้ก็ยังจะดับอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะประยุกต์ใช้งานยังไงกับตัว Face Scan Terminal ตัวนี้นะครับผม ก็นี่ครับ นี่คือหน้าโปรแกรม iVMS4200 ที่เรา add ตัว Face Scan Terminal ไว้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสถานะออนไลน์ ผมปรับ หน้าจอจากสีดำเป็นสีขาวนะครับ ลองเปลี่ยนดู คือโดยค่า default เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเพียงแค่มาปรับแต่งตรง ค่า เวลานะครับ ที่มันใช้ในการ ปลดล็อกกลอนแม่เหล็กตรงนี้ครับผม นี่ครับ door operation 5 second นะครับ ลองดูภาพนะครับ ถ้าผมกด ลองดูเวลาบนนี้นะครับ ผมตั้งไว้ 5 วินาทีใช่ไหมครับ ถ้าผมทดสอบกด switch exit นะครับ ไฟตรงนี้กับแม่เหล็กเนี่ยจะเลิกดูด 5 วินาที ลองกดดูนะครับ นะครับ ตกไปแล้วครับ เห็นไหมครับ 5 วินาทีนะครับ หยิบมาใส่ใหม่ โอเค ตอนนี้แม่เหล็กดูดนะครับ แต่ว่าสถานะตัว Alarm Output เนี่ยจะไม่ถูกตั้งค่านะครับ มันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าตั้งค่ายังไงนะครับ โอเค คือเราต้องการประยุกต์ใช้งานว่าเพื่อจะแสดงสถานะว่าตอนนี้ มีการ มีคนพยายามเข้ามาใช้งานตัว Face Scan Terminal นะครับ จะมีไฟสถานะขึ้นมาแจ้งเตือนว่ามีคนเข้ามาใช้งานอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะจากวงภายในนะครับ โดยการใช้บัตรใช้หน้าหรือกดจากจอนะครับ หรือว่าการสั่งปลดล็อกจากแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถมีตัวแจ้งเตือนสถานะประตูแม่เหล็ก คนที่เฝ้าตรงประตูก็จะรู้ว่าเนี่ยมีคนพยายามเข้ามาระบบอะไรเงี้ยครับ เราตั้งเงื่อนไขนะครับ การใช้งานเนี่ยผ่านโปรแกรม iVMS4200 นะครับตรงนี้เป็นการตั้งค่าเวลาการหน่วงครับ ผมก็ข้ามไปไม่มีอะไรนะผมก็คือบนนี้จะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ผมก็จะมาที่เมนูนี้แหละครับ ในโปรแกรม CMS นะครับ ตัว iVMS4200 นะครับ ก็เข้าไปที่เมนูชื่อว่า Access Control เนี่ยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าแรกของมันนะฮะ เรากดปุ่มตรงสี่เหลี่ยมซ้ายบน ก็คือมาหน้านี้นะครับ เรามาที่แถบ Linkage Configuration นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยมันก็ถูก add ขึ้นมาอยู่แล้ว ตัว Face Scan Terminal อยู่ในระบบนะครับ มันจะเจอขึ้นมาเลยนะครับ เด้งขึ้นมาเลย ผมก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ว่า Face 671 นะครับ ตามรุ่นนะครับ ผมจะได้จำง่ายๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับอันดับแรกง่ายสุดนะครับ ผมจะลอง add เงื่อนไขนะครับ การใช้งาน Alarm Output นะครับ ด้วยการกดปุ่ม Exit เนี่ยนะครับ ผมก็มาที่กดบวกนะครับตรงนี้นะครับไม่มีอะไรแต่นี่คือมันเมื่อสักครู่ตรงนี้มันเป็นสีเทานะครับ ตั้งค่าอะไรไม่ได้นะครับ ลองกดลองดูอีกทีนะครับ นี่นะครับเป็นสีเทานะครับ ผมก็มาคลิกที่ตัว Face ตรงนี้นะครับ แล้วกด Add นี่นะครับ แล้วก็ผมมาเลือก Linkage Type นะครับ เป็น Event Linkage นะครับ เลือกเป็น Door Event นี่นะครับ Access Point เป็น door 1 ก็คือกรตัวหนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นนี่นะครับ ใช้เงื่อนไข place door button นะครับ แล้วก็มาที่ alarm tab linkage target เนี่ยมาที่ alarm output นะฮะ แล้วก็มาเลือก open นะครับ ก็คือเปิดใช้งาน alarm output นะครับ แล้วกด save ไป เนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์แรกขึ้นมาตรงแถวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันไม่มีนะครับ โอเค เรามาลองทดสอบดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลองทดสอบที่ press door button ดูก่อนนะครับ ผมกด exit switch นี่เห็นไหมครับ ไฟ alarm out ทำงานเห็นไหมครับ ก็จะติดอยู่ประมาณ 3 วินะครับ นี่ฮะ ตอนนี้กลับมาสถานะปกติเราดูอีกทีนะครับอ๋อแม่เหล็กดูดนะครับเปิ๊บเข้าให้ ลองดูนะครับ ตรงที่ไฟ alarm นะครับ จะติด ผมกดปุ่ม exit button ครับ เนี่ยครับ ติดแล้วครับเห็นไหมครับ ต่อไปครับ ตอนนี้เราสร้างมาหนึ่งเงื่อนไข ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง สร้างเงื่อนไขต่อไปดูนะครับ ผม add บัตรทั้งหมดเนี่ย ในระบบเนี่ยจะมีบัตรอยู่แล้วนี่นะครับ บัตรก็จะมี 2 ใบนะครับ ดูตรงช่องนี้นะครับ card เนี่ยครับมี 1 ผมจะลองชื่อเคน1เคน2นะครับ ลองแตะบัตรดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ลองแตะบัตรดูนะฮะว่ามันจะ มีผล active อะไรนะครับ บัตรใบนี้ผ่านนะครับ บัตรเบอร์1เนี่ย เบอร์1มันยังไม่ expire เห็นไหมครับ เป็น not expire ผมก็ใช้งานบัตรตัวนี้ เปิดประตูแม่เหล็กได้นะครับ เห็นไหมครับ เปิดได้แต่ว่าไฟ Alarm Output ยังไม่ติด เห็นไหมครับ จะไม่ติดผมจะลองตั้งค่าดูว่า ผมสร้างเงื่อนไขถ้าเกิด บัตรผ่านนะครับ ให้ไฟ Alarm Output ติดนะครับ ก็มาที่เมนูเดิมครับ Access Control นะครับ มาที่ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ Face ตัวนี้ผมตั้งชื่อไว้กด Add ครับ แล้วมาที่ Card Linkage Type มาที่ Card Linkage นะครับ มาที่ Card number 1 number 1 นะครับ Alarm Output นะครับ เป็น Open นะครับ กด Save ไป ลองใช้แบบนี้ดูนะครับ แล้วก็กด Save ครับ ไปดูภาพบนหน้าจอนะครับ ตอนนี้เราตั้งเงื่อนไข ถ้าบัตรใบนี้มาคือให้ไฟ Alarm Output ติดนะครับ เอาบัตรแตะ เห็นไหมครับ พอบัตรเบอร์1มาแตะปุ๊บ ไฟขึ้น เห็นไหมครับ อีกทีนะครับ บัตรแตะ ไฟ Alarm Output ติดครับ เราสร้างเงื่อนไข บัตรใบนี้ได้เห็นไหมครับ เป็นรายบัตรได้นะต่อไปลองมาสร้างเงื่อนไขอีกอันหนึ่งครับ เป็น มาที่ตัวอุปกรณ์ครับ แล้วก็ กด add ครับ ลองมาที่ card linkage ลองดูตัวนี้ครับผมเป็น ตัวนี้ก็ได้ครับ card reader event นะครับเราจะตั้งเงื่อนไข card เป็นinvalid เป็น expire card นะครับ ลองดูนะครับ บัตรตัวนี้เป็น expire card เป็นบัตรหมายเลข 2 นะครับแล้วก็ linkage target เป็น เลือก output เป็น open นะครับ คือเปิดระบบนะครับ คือการ์ดหมายเลข 2 ตัวนี้นะครับ เป็นบัตรที่หมดอายุแล้วนะครับ ผมจะลองขึ้นมาเป็นบัตรที่หมดอายุแล้ว นี่ครับเป็น expire นะครับ ผมจะลองแตะดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เอาบัตรแตะครับ เห็นไหมครับ fail บัตรตัวนี้ fail นะครับหมดอายุแล้วนะครับ บนหน้าจอเนี่ยจะมีคำเตือนว่า expire card นะครับ ก็คือหมดอายุ แม่เหล็กก็ไม่ปลดล็อกนะครับ แต่ว่าสถานะ alarm output เนี่ยมีไฟติดนะครับ เพื่อแจ้งว่ามีคนมาใช้งานเครื่องนะครับต่อไปครับเงื่อนไขต่อไปนะครับ ลองมาดูเงื่อนไข ต่อไปครับ access control นะครับ มาที่ card ลอง add event เป็น device exception นะครับ ลองเป็น device offline นะครับ แล้ว target linkage target เป็น alarm เป็น on นะครับ เปิด on ตัว alarm output กด save ครับ โอเค ตัวนี้คือเงื่อนไขที่ 4 นะครับ จะแสดงสถานะต่อเมื่อมี device offline นะครับ โอเค ดูที่ไฟสถานะนะครับ โอเค ตรงนี้ ผมจะเช็คสถานะ ถ้าเกิดเรา ตัวอุปกรณ์ออฟไลน์จาก network นะครับ ผมก็จะถอดสายแลนออกนะครับ ผมก็ถอดสายแลนเส้นนี้ออก ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟติดครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมตั้งเวลาได้แค่ ประมาณ 2 วิถึง 3 วินะครับ ให้ไฟมันติด มันจะไม่ติดค้างตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิด จะเอาไปใช้งานเนี่ยอาจต้องมีการทำเวลา เอาไปขับวงจรหน่วงเวลาอีกทีนึงให้มันไฟเตือนนานขึ้นนะครับ ผมกำลังหาวิธีการตั้งค่าอยู่ว่า เราสามารถปรับแต่งรีเลย์ Alarm out ได้หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์มันออฟไลน์จริงหรือเปล่านะครับ ก็มาที่ตัวโปรแกรม นี่ครับ ตัวกด refresh ดูครับ ปึ๊บ refresh เนี่ยครับผมมาแล้วครับ ตอนนี้สถานะอุปกรณ์เนี่ยเป็นสถานะออฟไลน์มันแจ้งมานี่ครับ device offline time out นะครับ โอเค ผมจะเสียบสายกลับเข้าไปนะครับ เสียบสายแลนกลับเข้าไป ผมก็จะ ปึ๊บให้มันกลับมาออนไลน์อีกรอบหนึ่ง ไปดูที่สถานะอุปกรณ์ครับ มาแล้วครับผมออนไลน์แล้วครับ โอเค เงื่อนไขการตรวจสอบ network ออนไลน์หรือเปล่าก็ผ่านนะครับ ต่อไปครับมาเรามาดูเงื่อนไขอื่นครับ โอเค มาที่ access control ครับ มาสร้างเงื่อนไขใหม่ กด add ครับ เอาเป็นเงื่อนไขเป็น card reader event นะครับ เอาเป็น เป็น face scan ดูนะครับface scan นี่ครับ face authentication passed ก็คือสแกนใบหน้าผ่านนะครับ linkage target เป็น on นะครับ เปิด on alarm output กด save ครับ โอเคครับ ตอนนี้ห้าเงื่อนไขนะครับ มาดูบนหน้าจอนะครับ ผมจะทดสอบสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็ดูว่ามันเปิดได้ไหม พอดีผม อยู่เฉียงๆนะครับ
Thank you.
เห็นไหมครับ thank you ครับนี่มีชื่อผมขึ้นด้วย เมื่อสักครู่ไฟ alarm output ติดเห็นไหมครับลองดูอีกทีนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับอีกทีอีกรอบ
Thank you.
ผ่านแล้วครับ ที่มันสแกนช้าเพราะว่าข้างบนนี่นะครับเห็นหลอดไฟไหมฮะ มันมีหลอดไฟของออฟฟิศส่องพอดีนะครับมันก็เลยทำให้ แสงมันไม่คงที่นะครับ มันเลยสแกนช้านิดนึงครับแต่จริงมันเร็วเร็วมาก โอเคครับเงื่อนไขนี้ผ่านนะครับ ถ้าเราดูจากหน้าเมนูเงื่อนไขเฉพาะแค่ Linkage Event เนี่ยนะครับก็มี 4 ตัวให้เลือกนะครับแล้วแต่ตัวเลือกเนี่ยก็จะมี เยอะมากครับผม นี่ครับมันมี subset ของเงื่อนไขให้เราใช้งานเนี่ย เกือบ100เงื่อนไขครับผมที่เราจะใช้งานได้นะครับ เป็นเงื่อนไขลองต่อไปครับเอาเป็นเงื่อนไขเมื่อกี้เราเช็คออฟไลน์ใช่ไหมฮะแล้วยังมี Network Recovery ด้วยนะครับก็คือว่าถ้าเราเสียบสายกลับมาอีกทีเนี่ยมันจะสามารถแจ้งเตือน Alarm Output ได้นะครับ ต่อไปเป็นเงื่อนไขอื่นนะครับ Door Event นะครับ เงื่อนไข Door Unlocked นะครับ ปุ๊บแล้วก็มาเลือกที่ Linkage Target เป็น Alarm Output เป็นเปิด on นะครับเราจะเช็คเงื่อนไขการสั่งประตูเปิดนะครับก็มาดูที่บนหน้าจอนะครับผมจะลองทดสอบประตูโดยการกดจาก จอนะครับ ผมเปิดจอขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่ Main Door Station กดปลดล็อกสังเกตไฟนะครับ
The door is open.
นี่ครับ The door is open นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกไฟ Alarm out ติด นี่ครับลองทดสอบจากอีกจอหนึ่งดูนะครับกด ปลดล็อกครับ
The door is open.
นี่ครับ The door is open นะครับเราสามารถ แจ้ง Alarm out เช็คสถานะประตูเปิดได้เห็นไหมครับผ่านนะครับ เปิด เรียบร้อยครับมันก็จะมีเวลาอยู่30วิมันก็กลับไปเองนะครับให้เราเปิดหน้าจอโอเคต่อไปครับ ลองทดสอบจากอย่างอื่นดูนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบการเปิดประตูจากแอปดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมก็มาที่ตัว แอปพลิเคชันนะครับ แล้วผมก็ไหลมาที่นี่ปุ๊บ ผมกดปลดล็อกประตูครับสังเกต ไฟสังเกตตัวประแจนะครับ ผมสร้างเงื่อนไขถ้าเกิดเปิดประตูเนี่ยให้กด ให้สแกนลายนิ้วมือนะครับก็ทำได้นะครับนี่ กดสแกนลายนิ้วมือ
The door is open.
The door is open เห็นไหมครับสั่งปลดล็อกได้จากแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ ใช้ลายนิ้วมือในการยืนยันนะครับอีกทีนะครับผมประตูล็อกครับแม่เหล็กดูด กด ปลดล็อกประตูครับจากแอปพลิเคชันกดปลดล็อก ให้ยืนยันด้วยลายนิ้วมือนะครับกดเข้าไป
The door is open.
The door is open เห็นไหมครับโอเคเงื่อนไขนี้ผ่านครับผมสั่งปลดล็อกประตูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเงื่อนไขอื่นอีกต่อครับ Access Control นะครับ กด add ครับ เลือกเป็น Card Reader Event นะครับ ผมจะลองทดสอบการอ่านนิ้วนะครับ เป็น Fingerprint นี่ครับ Fingerprint Recognition Pass ก็คือลายนิ้วมือถูกต้องนะครับ ก็ เลือก Linkage Target Alarm Output เปิดใช้งานครับ กด Save โอเคครับ ตอนนี้ผม add นิ้วในระบบนะครับ นี่ครับผมเป็นผมเซฟชื่อว่า Ken Middle เป็นนิ้วกลางตัว R นะครับ นี่มีอยู่หนึ่งลายนิ้วมือนะครับ ผมก็มาที่บนหน้าจอครับ ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าผมเอานิ้วชี้ แตะ
Authenticating failed.
Authenticating fail ก็คือนิ้วชี้นี้ไม่มีระบบนะครับ ลองใช้นิ้วกลางนะครับ
Thank you.
Thank you นะครับ ประตูปลดล็อกไฟ alarm เตือนนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้งาน Alarm Output ได้ครับ กรณีนี้คือให้เตือนเมื่อ ลายนิ้วมือถูกต้องนะครับ ก็เตือนนะครับ ลองดูนะครับ
Thank you.
นะครับ ทีนี้ มาลองอีกดูอีกหนึ่งเงื่อนไขครับ เล่นกันจนไม่เบื่อครับ อันนี้มันเยอะมากจริงๆ Card Reader Event นะครับ ลองเป็นเงื่อนไข Fingerprint Recognition Fail นะครับถ้าเกิดลายนิ้วมือผิดเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มาเปิด Alarm Out ครับ กด Save ไป โอเคครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดลายนิ้วมือผิดก็ต้องไฟติดนะครับ
Authenticating failed.
เนี่ย Authent Fail เห็นไหมครับ ลายนิ้วมือไม่ถูกต้องก็มีไฟเตือนขึ้นมา
Authenticating failed.
Fail นะครับ แม่เหล็กไม่ปล่อยครับ เพราะว่าเป็นลายนิ้วมือผิด แม่เหล็กก็ยังดูดอยู่เห็นไหมครับ
Authenticating failed.
โอเคครับ ก็ให้ดูว่า ตรงซ้ายล่างนะครับ ถ้าผมวางนิ้วมือผิดนะครับ เกิดอะไรขึ้น
Authenticating failed.
เห็นไหมครับ ตรงซ้ายล่างเห็นไหมครับ มันจะเตือนว่าเป็นไฟเตือนกระพริบ มีคำว่า alarm output on แล้วก็ off นะครับ ตอนที่มันไฟติดจะเป็น on นะครับ แล้วตอนที่ไฟดับจะเป็น off ดูตรงซ้ายล่างให้ดีนะครับ อีกทีนะครับ ผมแตะนิ้ว
Authenticating failed.
เห็นไหมครับ มันเตือนให้รู้ ถ้าเกิดมีคนนั่งมอนิเตอร์อยู่หน้าจอ โปรแกรมนี้ก็จะรู้ว่ามีการใช้งานระบบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับ ซึ่งก็เอาไปดัดแปลงตาม ความต้องการหน้างานนะครับผมให้ดูทำให้รู้เฉยว่ามันสามารถประยุกต์ใช้งานได้นะครับ การใช้งาน Alarm Output นะครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ